บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอดอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำรถเขาเรียกว่ารถเป็นรถฝันใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะกับเจ้าคันนี้เลย HONDA JAZZ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว SV ตัวท็อปนะปี 2008 บอกเลยว่าคันนี้รูปโฉมเขาเด่นหล่อแล้วก็ที่สำคัญยอดผ่อนไม่สูงด้วยนะจ๊ะกับรูปโฉมของเขานี่เลยให้ดูก่อนเลยรอบนอกเนาะก็เป็นโฉมก่อนเป็น minor change เท่านั้นเองล้ออลลอย 16 นิ้วนี่เลยนะครับดู 16 นิ้วก็จะบอกเลยว่าขนาดของล้อเดิมเขาเนี่ยมีขนาด 16 นิ้วมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายรุ่นนี้เนี่ยจะติดตั้งเซ็นเซอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างเท่านั้นนะอย่างที่บอกนะความสวยงามของตัวรถของเขาสวยงามแบบนี้เดี๋ยวไปดูระบบด้านในของตัวรถกันว่าเมื่อรอบนอกสวยแบบนี้แล้วระบบตัวรถเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นนอกจากตัวโครงสร้างแล้วความหล่อของตัวเขาแล้วนะยังไม่บอกจริงๆพวกนี้เนี่ยติดตั้งเพิ่มมานะก็เรียกว่าตัวคิ้ว กันแมลงคิ้วกันฝนก็รุ่นนี้สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้แล้วนะครับปกติเราไปจอดในที่แคบหรือจอดต่างๆเราก็สามารถปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ตัวแผงข้างนี้จะเป็นผ้าแบบกำมะหยี่นี่สังเกตนะครับก็จะมีลายของเขาในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะตัวพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันคือมีในส่วนของโหมดควบคุมทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะเลือกโหมดต่างๆแล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นตัว SV นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปก็มีตัว Paddle Shift เรียกว่าปรับความเร็วกำลังขับอยู่แล้วต้องการปรับความเร็วก็สามารถปรับตัวฟังก์ชันเขาเดี๋ยวมาไล่ดูในส่วนของคอนโซลทางด้านหน้านะครับด้านนี้นะครับด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวช่องลมแอร์นะแล้วก็มีไฟผ่าหมากอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โซนด้านนี้นะครับเรียกว่าตัวปรับความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมความแรงพัดลมตัวความเย็นแล้วก็ตัวโหมดในการเลือกว่าต้องการพักในส่วนตรงไหนไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าอย่างเดียวทั้งหน้าแล้วก็ตรงช่วงเท้าแล้วก็ไล่ฝ้านะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงรุ่นนี้จะรองรับ CD MP3 แล้วก็ AUX ให้ 1 ช่องนะครับตัวช่องไฟ 12 โวลต์เวลาใครที่อยากติดตั้งกล้องวงจรเพิ่มก็สามารถต่อพ่วงเข้ามานี่นะครับมีไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านล่างนี่เองนะครับแล้วก็ตัวโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังเนาะโอเคในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้น้องเปิดดูทางด้านหลังว่า ด้านหน้าพร้อมใช้นะพร้อมใช้จริงๆเรียกว่าตัวเบาะยังไม่ขาดนะแล้วด้านหลังจะมีอุปกรณ์ใดที่ต้องทำเพิ่มไหมต้องบอกว่าเจ้าคันนี้เนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มเลยเพราะว่าตัวเบาะของเขาเนี่ยไม่มีการฉีกขาดเรียกว่าถ้าใครมาออกรถหรือมาจองหรือมาซื้อจัดผ่านแล้วสามารถออกรถได้เลยไหมออกรถได้เลยนะครับออกรถได้เลยนะเพราะว่าความพร้อมเขามีความพร้อมอยู่แล้วแล้วก็นะอีกส่วนหนึ่งเจ้ารุ่น HONDA Jazz พวกนี้เนี่ย จริงๆมันเป็นรถที่กว้างนะเพราะว่าตัวด้านท้ายของเขาเนี่ยก็สามารถพับ พับเบาะลงไปได้พับเบาะลงไปได้อีกทำให้ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นสังเกตนี่นะครับเข้ามามีถาดรองยางนะครับรองของมาให้แล้วก็สามารถปรับพับเบาะเข้าไปด้านหน้าตัวเบาะรุ่นนี้เนี่ยสามารถแบ่งโซนการพับเบาะเข้าไปได้เห็นไหมครับแบ่งไปส่วน 60-40 ถ้าบางรุ่นเนี่ยพับลงทีเดียวเลยคือครึ่งๆเลย 50-50 แต่รุ่นนี้ 60-40 แปลว่าถ้าคุณมีของแค่ส่วนเดียวเนี่ยคุณสามารถสอดเข้าไปแล้วพับเบาะไปได้ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปได้ถึง180 องศานะครับเรียกว่าครึ่งหนึ่งเลย ปกติโดยทั่วไปเนี่ยโอ้โหพับ มันไปไม่เป็นระนาดเนาะก็อย่างเจ้ารุ่นคันนี้เนี่ย สามารถพับ นอนไปได้ เต็มระนาดเลย โอเคเมื่อรู้คุณสมบัติของตัวรถ HONDA Jazz เครื่องยนต์ 1.5 ตัว SV ปี 2008 คันนี้แล้วหลายคนคงอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วราคาขายเนี่ยบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เท่าไหร่กับเจ้า HONDA Jazz ปี 2008 บอยรถบ้านขายอยู่เพียง 309,000 บาทโอ้โห 309,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่อยากเป็นเจ้าของ HONDA Jazz คันนี้ไม่ควรพลาดนะสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์แอดมินทางด้านล่างนี้เลยนะครับหรือนะจะสอบถามมาที่ช่องทางเพจก็ได้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสเห็นรถสวยๆจากบอยรถบ้านที่จะเข้ามารีวิวและก็แนะนำให้คุณได้ชมกันทุกๆคลิปนะครับวันนี้พี่มอดขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ